Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับอาอาดูอินนะครับผมแล้ววันนี้พิเศษเลยก็ผมไม่เคยใส่ rune นี้มาเลยนะครับทุกคนเล่นกับ Arduin จะเป็น rune ตีไวยี่สิบหกนะครับแล้วก็ไอเทมพิเศษในตานี้จะเป็น Broken Spear แล้วก็อ่า Talon นะครับสองชิ้นนี้ชิ้นหลักๆเลยเดี๋ยวชิ้นอื่นๆเดี๋ยวผมจะ ขึ้นเซตไว้กันพวกกายภาพกันพวก damage เวทเดี๋ยวแล้วแต่เกมนะครับแล้วแต่สภาพเกมเลยแต่ว่าที่ fix ๆเลยจะเป็นใน Talon กับ Broken Spear นะครับ ตีไวตีไวมาสู้กับเซนิเทียด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลยครับ เริ่ม fight นี้กันเลยครับ fight นี้กันเลยครับตีเป็น true damage true damage เผาด้วยเดี๋ยวดูเลือดดูเลือดครับ เด้งรัวๆ โป๊บ กระทืบพื้น ทืบอีกทีตีสองนี่เห็นไหมมันจะมี สังเกตว่าจะมี damage ขาวๆขึ้นนะครับนั่นก็คือ true damage สำหรับ skill สองนั่นเอง พลิ้วขึ้นนะรู้สึกว่า ตีไวแล้วอะไรมันก็พลิ้วขึ้นนะครับ มันแอบตรงนี้น่าจะเห็นป่ะเห็นแหละ เอาไปก่อนหนึ่งตอด หุ่นตีไวยี่สิบหกใส่อะไรบ้างนะครับ Awake Spirit Dragon Claw นะครับ หลบตรงนี้หรือเปล่าเพื่อน ว่าใจ ไม่แห่เดินกลับซะได้ ตรงนี้น่าจะไม่มีไฟเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เลเวลสี่แล้วนะครับ เราไป Broken Spear แล้วก็ไปเติมเพื่อนดีกว่า ตามฉบับเดิมนะครับ ได้กดเขาก่อนเราได้เดินก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราโดนกดแทงแล้วก็เดินตามมาจากจังหวะนี้ นกไม่งเอ้ยตายก่อนอีกไวเลตเอาตัวนี้แล้วกัน เอ๋เรียบร้อยเรียบร้อย มาเติมได้กำไรหนึ่งตัวนะครับแล้วดาซี่รู้สึกเหมือนเก็บ Dark Slayer ไปนะครับ มันเป็น เราเจอกับ carry สามด้วยนะ carry สามยังไงวะพี่แม่งมีแค่สองตัวอ่าทีทีริหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไวเลสหนึ่งตัวไอ้ตรงซีเรียผม นับมันเป็น carry ด้วยนะครับมันได้ทั้งปาดระยะใกล้ ระยะไกลเป็น carry fighter แล้วกันเออ ช่วงนี้เราก็ต่อซีเรียไปก่อนนะครับ ว่าจะสู้ดิ สู้ดิครับ แลกเลือดเออดูแลกเลือดได้ไม่เท่าไหร่นี่เพื่อน ได้ไม่เท่าไหร่ ซีเทียเนี่ยถ้าเราบิวเป็นแท้งเยอะๆนะครับแล้วไม่มี damage เราสวนเขายากมากเลย เออมันเป็น rune ตีไวเลือดเราไม่เยอะนะครับ มี damage ด้วยมันก็จะสามารถสวนกับซีเทียได้เนาะ ไม่สวนอีกครับแลกเลือดไปแล้วต้อง flicker ครับ จ่าย flicker ไปเลย มาว่ากันเรื่องของอ่าเผื่อเพื่อนๆเข้าช่องผมมาใหม่นะครับก็ skill หนึ่งเดี๋ยวนี้ปาดทั้ง creep ทั้งคนนะครับได้ passive ในการยกได้เลยนะ ได้เลยนะครับจังหวะนี้ได้เลยนะครับ มันปรับมาใหม่สักพักหนึ่งแล้วนี่ปาด creep สามารถยกแบบนี้ได้นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ปาด creep ไม่ได้นะเออแต่ปรับมาใหม่แล้วเนี่ยมันยกได้แล้วนะครับส่วน skill สองก็ได้เกราะเพิ่มเป็นสีขาวแล้วก็ตูตูเฉยตีเป็น true damage นะครับส่วน ulti เราก็เหมือนปักเสาเข้าไปเด้งแล้วก็ stun ใส่ศัตรูนะครับก็ประมาณนี้เลย แค่นี้ครับเล่นง่ายๆ Arduin ส่วน Challenger Skill ผมก็แนะนำให้ แม่งเอ้ย อีขอฟาดอ่า Challenger Skill จะเป็น flicker ก็ได้ heal ก็ได้วิก็ได้ระเบิดก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะชอบอยากจะใช้เลยในตาตานั้นนะครับพลิ้วๆหน่อยก็เอา flicker มาช่วยนะ อาดีมันตัวมันค่อนข้างที่จะช้านะข้อเสียก็คือช้าช้าแบบช้าเลยอ่ะช้าแบบ ช้าแบบยกหนีเลย ตีแลกเลือดแล้วเราก็สู้ต่อครับสู้ต่อครับสู้ต่อครับ เพื่อนมาเก็บตกงานให้ ออกมาเพื่อน อันนี้ต้องถอยก่อนนะครับ ดีจริงๆตัวทั้งแข็งด้วยได้เด้งเลือดด้วยนะครับ Arduin ก็เป็นหนึ่งตัวที่ชอบนะแต่ถ้าแรงสูงขึ้นไปถ้าตอนนี้นะณสามสิบดาวเนี่ยเล่น Arduin ยากแล้วยี่สิบดาวก็ยากแล้วยี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะเออเริ่มยากแล้วนะก็ Arduin ไว้ เล่นกับเพื่อน ในแรงต่ำกว่ายี่สิบห้าดาวแล้วกันนะณตอนนี้นะถ้าผมลงคลิปนะตอนนี้นะครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็นี่รายการเดินของ offlane ครับเขาก็จะมาไม่อ่าเดินซ้ายเป็นตรงนี้แล้วก็เดินขวาจากตรงนี้นะครับ ฮะ เหมือนตอนแรกจะเดินมานะแล้วก็เดินกลับไปเหมือนเขาจะแบบเอ้ยกูไปเคลียร์ creep ดีกว่า เออ แปลกไหม สัญชาตญาณ offlane รู้ว่าน่าจะมีคนดัก ตอนนี้เราก็เล่นกับเซนิเทียไปก่อนนะครับให้ป่าเราเนี่ยเดินเกมเลนยอนไปก่อนยอนมันเป็นตัวที่ late game เพื่อนต้องไปช่วยเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเลี้ยงยอนได้ก็ late game กลางเกมสบายแล้วนะครับ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been
รอปักเสา รอปักเสาแบบ Free Fire ไม่เอาดีกว่า เอาป้อมก่อนนะครับกดดันป้อมสวยครับ โอเคได้กลางมานี่คุ้มแล้วนะ ถึงแม้ว่าถ้าผมกลับล่างไม่ทันได้กลางผมคิดว่ายังไงก็คุ้มกว่าแล้วเราได้ไปซ้ายทั้งขวาป่าเขานะครับ แต่เขาเลือกที่จะถอยไปจังหวะนี้ ฮิวหลังป้อม ตีมันก่อนเลยหรือเปล่าไม่ตีนะครับเลือกที่จะไปโอ้โหเติมเพื่อน
Enemy has been defeated.
I'm sorry ว่าซอด้วง
An ally has been defeated.
ไปไม่ทันนะครับต้องมาเคลียร์ creep ก่อน หายโดนลุมว่ะ วิอันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีอะอันนี้อันนี้โดนอันนี้โดนลุมละ เวรกรรม โอ้ยครับตอนนี้มา recheck ของกันหน่อยได้ Broken Spear ชิ้นใหญ่แล้วก็อ่าผมจะขึ้นตอนแรกผมจะขึ้นเป็นทารอนก่อนไม่ดีกว่าเราเจอเป็นสาม carry ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเป็น เกาะสะท้อนเลยนะครับสอง carry เนี่ยใช้เกาะสะท้อนไม่ก็คุ้มเลยนะเจอสามอย่างซีนิเทียที่เป็นตีแบบ ดี พี เอส ไวๆอีกนะครับเกาะสะท้อนไม่คุ้มมากตานี้นะ โคตรที่จะคุ้มเลย วิ วิไม่โดนเลย อย่างวะนะ
An enemy has been
มัวแต่พูดมัวแต่มากมัวแต่พูดมัวแต่มากแต่สตันให้สอง สวยครับตามต่อแบบสวยๆแต่เริ่มเจ็บ <laughs> สาม carry ที่เจ็บจัด ออกของการกายภาพไม่ก็ไม่พอ มาแล้วปักซื้อเทียได้ครับระเบิด warp เข้าไปตายเลยครับผม shutdown ขอได้ไหมฮะ ขอได้ไหมไม่ให้ด้วย อ่าถ้า เขาเรียกว่าอารูอินเนี่ยออกของลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ulti มันจะพิเศษมากๆนะครับ ลดเหลือแค่สิบวิเองสิบวินี่โคตรไวเลยนะเพื่อนๆ fight ไป fight มาเนี่ยเราใช้ได้สองหรือว่าเกือบจะสามครั้งด้วยซ้ำนะถ้ายืนนานๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเบรกก่อนนะครับ อย่าให้ carry ฝั่งเขาเกิด มียอนก็จริงนะครับแต่ถ้าแบบ พลาดให้ไวเลต
You have defeated an enemy.
ถ้ายอนโดนไวเลตเก็บก็มีหยาบอยู่นะแบบตีลงตีนี้อะไรเงี้ย skill สองเขาค่อนข้างที่จะไกลนะ ช่วง late game ก็
An enemy has been defeated.
ให้ยอนแบกนะครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ใกล้ถึง late game ของยอนแล้ว
Double kill.
เก้านาทีครึ่ง สิบนาทีสิบเอ็ดนาทียอนน่าจะเกิดแล้ว
Destroyed a tower.
มีคงมีของกันนะครับ โอ้โหดูนี่ตีอย่างไวนี่ครับชูริเคนมาแล้ว กำลังจะขึ้นชิ้นเต็มของทารอนนะครับ มานาใช้ค่อนข้างจะเปลืองเลย ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อน มาเรามาดูของกันเล็กน้อยตังนี้ก็ ไม่ได้รวยไม่ได้จนนะครับกลางๆแล้วกัน ยอนตอนนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ผม เจ็ดพันสี่ร้อย คือยอนอะรวยแม่งคือแบบชื่นชื่นใจแล้วอะ มีคนแบก late game แล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
สวยฮะเล่นกันสวยอยู่ แต่ว่าโดนวีร่าเก็บไปนะ shutdown ปึ๊บ ปากนี่ปากเสาไปปากเสาไป Free Fire ครับบอกเลย ตันให้ด้วย ตายระยะไกล กูตายด้วยอะไรวะ มองไม่ทันเหมือนกัน เผาเหรอเผาก็ไกลเกิน อ๋อกดสะท้อนปะไม่แน่ใจว่ะเออเมื่อกี้ผมดูไม่ทันจริงตันให้ครับ แลกเลือดก็น่าจะไม่พอในซีนิเทียน่าจะไม่พอในซีนิเทียมานะครับทารอน ทารอนลูกพ่อ stun ครับ เราสามารถกด skill สองพังๆก่อนแต่ว่าตอนนี้ปากเสา stun สอง ยังเออระดับบิน รับให้เพื่อนหน่อยรับให้เพื่อนหน่อยสวยครับสตาร์อื่นลาก่อน บอกเลยบูมันนะบูซีเทียมันนะ เล่นต่อครับ อ้า อ้า ถอยได้จ้า จริงๆเนี่ยเราสามารถขึ้นเป็นกายภาพอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับเราเอาพลังแฝงที่เป็นเผามาเราสามารถขึ้นอ่าเกาะเลเวทานหรือว่าเกราะไฟก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมขึ้นเป็นโอดินวิลแทนแล้วกันนะ ไอ้ตรงเนี้ยโอดินวิลมันก็จะช่วยให้อาดูอินพิ้วขึ้นมันพิ้วขึ้นยังไงครับ passive ของอาดูอาโอดินวิล item แบบนี้ครับไอ้กรอบแดงๆอ่าดูไว้มันจะเป็นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็สามารถโจมตีแรงขึ้นด้วยนะเมื่อเราถูกโจมตีนะครับ สุดท้ายอ่า ล็อกชิลดีปะแต่ว่ากลัวตายอยู่นะ ไกอา เอาไปเด้งเลือดได้อืม ได้อยู่ได้อยู่ผมคิดว่าไกไอไกเอาไอไกอาได้อยู่นะครับ burst จากวีล่าผมก็ไม่น่าจะตายแล้วอืมไกอา ชิ้นเดียวพอแล้วไม่ต้องออกทอยนะครับ ดักให้ก่อนลดเลือดก่อน ตอมใครจังหวะนี้ มาแลกเลือดดิมาแลกเลือดดิหนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะ หนึ่งหนึ่งว่ะใครจะเป็น
An enemy has
แต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นผมแล้วแน่
back.
ศึกจริงช้าศึกชิงศึกชิงช้า ศึกชิงเจ้ายุทธภพ Arduin เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม ไม่ได้ออกตัดเลือดด้วยนะ แต่ถ้าเอาจริงอะไฟห้า มีเพื่อนๆหลายคนเลยบอกว่าเออเจอเซนิเทียไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะพี่ในบางตาอย่างเงี้ยเราสามารถ burst เขาตายได้อยู่นะครับแค่แบบแลกเลือดแล้วก็จังหวะที่ปิดฉากเขาค่อนข้างที่จะไวอยู่แล้วนะครับเพราะตัวเขาบางอารมณ์คล้ายๆ carry เลยนะครับ แต่บางตาที่แบบเอาเขาไปลงจริงตัดเลือดก็น่าสนใจอยู่เออ ตอนนี้เรามีตัว burst แรงๆอย่างยอนนะครับยอนนี่สามารถแก้ทางซีเทียได้ด้วยระยะนะครับเพื่อนๆอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลย ปักปักอะไรปักฟรีไฟแล้ว <laughs> เจอท้าดวลหนึ่งหนึ่งไปเทนะครับศึกเจ้ายุทธภพหนึ่งทีไม่สู้กับเราเลย ของแท้ ของแท้ อาดูอีของแท้ ปากดีครับ เราลงล้วงแทงก่อนล้วงแทงก่อนล้วงแทงก่อนเพื่อไม่ให้แบบ carry เขาได้ยืนยิง แม่บางทีมันก็ต้องล้วงแทงกันบ้าง เราไปล้วงแต่ carry แล้วมันน่าสงสารนะเว้ย มันน่าสงสารนะไม่รู้ ล้วงแต่ carry ล้วง mage บ้าง <laughs> dominating ว่า ว่าแบบเจ็บอยู่นะ เนี่ยเราก็จะได้ความแรงจากไหนพี่ พลังแฝงครับแล้วก็ทารอนครับ Broken Spear ครับรวมด้วย skill สองที่ตีเป็น true damage นะครับ แค่นี้อาดูอินของเราก็แรงได้ใจแล้ว โอ้ตีนี่มันซอยไม่หยุดเลยว่ะ late game carry สามน่ากลัวนะ เคยเจอสอง carry ก็แบบเอ้ยไม่จบไม่ลง พลาดให้สอง carry ทีนี้แบบสวนยับเลยครับอันนี้เป็นสามลองคิดดูสภาพถ้าเราพลาดทีเนี้ยแม่งลุมตีเราแน่นอนครับ ยังไงก็แน่นอน พอดีตีอย่างไวอะทารอน เออ มีดึงมีดึงแบบดึงหยอกๆ อ๋อครับตอนนี้ผมต้อง save ละเพื่อนตี Dark Slayer นะครับ คือเห็นโพสามปุ๊บเอาเลยนะเพื่อนบอก Dark Slayer เว้ยแม่งเป็นรูบาดูอินอยู่ ผมจะไปไม่ทันนะครับ
รวมตัวเตรียมบวก
บอกรวมตัวเตรียมบวกไปก่อน อ่าเดี๋ยวเพื่อนเลือกที่ยังไม่เปิดนะน่าจะแบบเอ้ยแม่งลงมากันแล้วอ่ะเคลียร์ก่อนอาร์วีอีกอ่า แต่ว่าซินเชียโผล่ด้านล่างนะครับเอ้ยโผล่ด้านบนนะครับตอนนี้ล่างจะเป็นห้าต่อสี่นาที เพื่อนกำลังล่อสกง skill ให้อยู่ครับวีลงวิล่าจ่ายหมดแล้ว ปักตามที่สอง โอ้เสีย flicker จ่ายหมดแล้วกูไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ปักให้เฉยเรียบร้อยฮะ ไฟนี้ เหลือซินเทียคนเดียว
อยากจะเชื่อ
นี่ ที่เล่นมาผมก็บอกว่าเพื่อนเอ้ยให้ไปเคลียร์ creep ก่อนฝั่งตรงข้ามด้านบนนี้มันก็จะเป็น fight สี่ต่อห้าทันทีนะครับอ้าว ผมมัวแต่พูดนะผมไม่ได้รู้เลยเซเทียอยู่ตรงนู้นมันจะเป็น fight ห้าต่อสี่แบบนี้ทันทีนะครับเออก็พยายาม เลือกตัวให้เก่งกว่า offlane ฝั่งตรงข้ามแล้วเราจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเป็นคอนเทนต์แบบ กวนๆโอ้ยหน่อยนะรูนตีไวกับทารอน ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆสำหรับ Arduin เรนนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็เล่นแบบ rank ชิวๆนะตอนนี้เข้ามาทำคอนเทนต์ฮานะครับ มาดูสกอร์โดยรวมก่อนเดี๋ยวค่อยปิดกันนะตอนนี้ผมให้เพื่อนแบกแบกอย่างเดียวเลยนะผมไม่แทบไม่ได้ทำเลยนะสู้กับซีเทียไม่ก็มันแล้วในเลนประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม